สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับตะข่ายกรองเศษอาหารแบบใช้แล้วทิ้งนะครับคือในถุงนี้นะครับมีทั้งหมดสามสิบชิ้นนะจ๊ะความจริงพี่อันซื้อมาใช้นะครับอันหนึ่งนะครับแล้วก็เฮ้ยมันใช้ดีก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับอ่ะมันก็จะอยู่ในถุงนี้พอแกะมาจากนั้นนะครับแกะมางี้ปุ๊บอ่ามันก็จะมีถุงอย่างนี้นะครับเล็กๆนะครับอีกสามสิบชิ้นนะครับพูดง่ายคือไอ้ถุงเนี้ยใช้ได้เดือนหนึ่งนะครับเพราะเราควรจะเปลี่ยนทุกวันนะครับเพียงก็เปลี่ยนเนี่ยทุกวันนะครับนี่พี่ให้ดูนะนี่ความถี่ของตะข่ายนะจ๊ะเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็เหนียวด้วยนะแล้วก็ข้างรับน้ำหนักได้ดีนะครับก็คือใช้แบบทิ้งแบบวันต่อวันนะครับจะดีมากเลยเห็นไหมดูความละเอียดของมันความละเอียดของมัน นี่ดีมากแล้วก็ยืดหยุ่นได้นะครับเวลาใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเห็นไหมมันจะมีกองอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เสียบเข้าไปนะครับปุ๊บอ่าแล้วก็โค้งนะครับ อย่างนี้ จากนั้นนะครับเราก็เปิดน้ำนะครับมันก็จะดันให้ตัวเนี้ยตะข่ายลงไปข้างล่างอย่างนี้ เวลาเปลี่ยนมันก็จะง่ายๆครับเปลี่ยนทุกวันก็ดึงนี่ออกมาดึงนี่ออกมาอันเนี้ย มันจะต้องใช้น้ำนะครับพอใช้แรงดันน้ำลงไปเนี่ยมันก็จะติดกับตะข่ายนี้เพราะว่าดูสิครับถ้าเกิดของเป็นของทั่วไปใช่ไหมกองทั่วไปมันอันใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้ไอ้เนี่ย มันเป็นตะข่ายอันเล็กไงมันก็จะมีความถี่มากกว่านะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มการกันอุดตันได้มากกว่านะเพราะว่าไอ้เนี่ยเห็นไหมของทั่วๆไปเนี่ยมันจะอันใหญ่ เห็นไหมครับ พอถึงเวลาจริงๆนะไอ้พวกนี้นะครับเศษอาหารยังเล็ดลอดออกไปได้นะดังนั้นเนี่ยพอมีอันเล็กเนี่ยเออมันก็ได้ช่วยนะครับในเรื่องการเก็บเศษอาหารนะครับแล้วก็ลดการอุดตันนะครับของพวกที่อะไรเป็นเศษอาหารเล็กๆนะครับในที่อยู่ในท่อได้นะครับโอเคถือว่าใช้ดีใช้ดีนะครับชอบชอบก็เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับก็ ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นหนึ่งบาทด้วยนะจ๊ะเพราะว่าพี่อันซื้อนะครับช่วงลดราคาโปรโมชั่นเหลือหนึ่งบาทมานะจ๊ะเออโอเคถือว่าคุ้มนะครับคุ้มเพราะเนี่ยหนึ่งบาทใช้ได้สาม สามสิบวันเลยเดือนหนึ่งอ่ะก็ ทำให้นะครับเราจัดการไงพวกเศษอาหารเวลาที่เราล้างจานได้ดีมากนะครับโอเคครับเพื่อกับการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ